ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ทุกคนก็ <laughs> ทางนู้นเขาคุณฟันหัวมันอยู่ ทางนี้ทำอะไรนะเนี่ย
ขุดขี้โปม
ขุดกีโปมจิ้งหรีด ว้าวดูนะคะ ได้กี่ตัวละวันนี้
ได้สี่ห้าตัวแล้ว
ได้สี่ห้าตัวแล้วใช่ไหม
ดูตัวไปตุย
อันนี้ไหนไม่เห็นรูเลย
นี่ดูมัน
ว้าว
อันนี้
ไปรอแป๊บหนึ่งค่ะนะจะยังปึ๊บปึ๊บ อ่อนแน่ดูหน้าตาสิครับ โอ้โหอุ้ยตัวยังใหญ่เลยว่ะนะนี่
ใหญ่เลย
เนาะ
เอา
อ่ะถือนะมันดีกัดหนูไหม
ไม่ใช่
จิ๊กจิ๊กจิ๊กอุ้ยอุ้ยกระเด็นแล้วนั่นนี่
ฮ่า
อะไรนะแม่จักรีดนี่ เอาอะป้าใส่วะนี่ ได้เต็มห้าตัวกว่าจะพูดหมดสวนอู้มีแต่ตัวใหญ่เลยป่ะเนาะเน้นพาคนงานแม่อู้อย่างเดียวนั่นน่ะนี่โอ้งานไม่ทำเน้นพาคนงานแม่อู้ว้าว อะไรนะ
ไก่อบโอ่ง
แรกก็ไก่อบโอ่งแม่เนี่ยนันนิ่มเอาใจหลานอ่ะเพราะว่าอยากกินไก่อบโอ่งแล้วนี่ <laughs>